ข้อคิดดีๆจากที่ปรึกษาแอฟ เนื่องจากนะคะคุณแพทณปภาให้สัมภาษณ์นะคะว่าได้ปรึกษาคุณแอฟค่ะ เรื่องการสื่อสารกับลูกเหตุที่พ่อแม่นั้นต้องแยกทางกัน คุณแอฟนะคะก็บอกว่าอ๋อแพทก็มาปรึกษาเป็นช่วงๆค่ะ ไม่ได้ปรึกษากันตลอด ตั้งแต่เรามาทำพิธีกรร่วมกันนะคะ ก็มาจัดรายการด้วยกันแทบจะทุกเช้าค่ะ แต่ก็ไม่มีโอกาสคุยนะคะ เพราะว่ารายการสดบางทีเขาก็ไลน์มาบ้าง ไม่ได้ไลน์กันตลอดเวลาค่ะ ซึ่งนักข่าวนะคะก็ถามว่าตอนนี้เนี่ยกลายเป็นกูรูเรื่องนี้ไปแล้ว คุณแอฟนะคะก็บอกว่าจะบอกว่านอกจากแพทนะคะก็ยังมีคนอื่นๆค่ะ ซึ่งพอเห็นเราอยู่ในสถานการณ์แบบนี้เนี่ยบางคนก็อาจจะเจอสถานการณ์ที่คล้ายๆกัน แต่หลักของแอฟนะคะ เวลาที่ให้คำปรึกษาคือส่วนใหญ่เนี่ยจะทำตัวเป็นที่ระบายซะมากกว่าค่ะ แอฟเข้าใจว่าส่วนหนึ่งทุกคนนั้นอยากจะเล่าสู่กันฟัง เพราะว่าอยากจะระบาย ในส่วนคำแนะนำนั้นก็ควรจะทำอย่างไร แอฟก็ให้คำตอบกับใครแบบชัดเจนไม่ได้ค่ะ เพราะว่าปัญหาของแต่ละครอบครัวก็ไม่เหมือนกัน สิ่งที่ทุกคนเล่านั้นก็จะเป็นอีกอย่าง ซึ่งเป็นมุมค่ะ แต่ละมุมของอีกฝั่งเนี่ยเราก็ไม่เห็นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยแอฟก็ค่อนข้างระมัดระวังในการให้คำแนะนำ ถ้าถามในแง่มุมหรือประสบการณ์ของแอฟว่าแอฟตัดสินใจอย่างไร อย่างนั้นแอฟแชร์ได้หมดค่ะ ซึ่งนักข่าวนะคะก็ถามคุณแอฟว่าแล้วคุณแอฟเนี่ยจะมีวิธีบอกลูกยังไงนะคะ คุณแอฟก็บอกว่าอันนี้เนี่ยแอฟปรึกษาคุณหมอมาอีกทีค่ะ คุณหมอก็บอกว่าให้ทำเป็นเรื่องธรรมดา ซึ่งไม่ได้หมายความว่าใครๆก็เป็นนะคะ แต่ให้รู้สึกว่าเราเนี่ยจัดการได้ทุกเรื่องทุกอย่างคือไม่ต้องห่วง ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคือแม่จัดการได้ทุกอย่าง และทุกอย่างที่เราทำเนี่ยก็อธิบายลูกแบบสั้นๆ ให้ลูกเข้าใจได้ง่ายๆ คือไม่ซับซ้อน ไม่ดราม่านะคะ แล้วก็ไม่ต้องมีเรื่องที่ไม่เหมาะสมสำหรับเด็ก คือไม่ได้อยู่ด้วยกันก็บอกแค่ว่าไม่ได้อยู่ด้วยกัน แต่ไม่ต้องไปอธิบายที่มาที่ไป เอาเข้าจริงเนี่ยบางส่วนแอปก็ยังลืมไปแล้วเลยค่ะ คือถ้ามันไม่มีประโยชน์นะคะ ก็ไม่มีอะไรที่จะต้องจำ และยิ่งไม่มีประโยชน์เข้าไปใหญ่เลยค่ะ ถ้าจะต้องไปเล่าให้เด็กน้อยฟัง นักข่าวนะคะก็บอกว่าคุณแพทเนี่ยก็ทำตามที่คุณแอฟบอก แล้วก็มีขอบคุณคุณแอฟมาด้วย คุณแอฟก็เลยบอกว่าบางเรื่องนะก็ไม่ได้ติดตามผลค่ะ เราแค่อยากให้เขาได้ระบายให้สบายใจ คืออะไรที่เขาไม่ได้เล่า แอฟก็ไม่ได้ถาม แต่ถ้าเขาอยากจะเล่าอยากจะระบาย แล้วก็ต้องการกำลังใจ แอฟก็มีให้ทุกคนตลอด สุดท้ายเนี่ยมันก็จะผ่านไปได้ แล้วก็ไม่ใช่ทุกคนนะคะ ต้องมาจบแบบแอฟ คือบางคนเนี่ยอาจจะกลับไปมีครอบครัวที่สมบูรณ์ มีความสุขก็ได้เหมือนกัน ค่ะ และนี่ก็เป็นบทสัมภาษณ์ของเธอนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ ข้อมูลจากข่าวสดบันเทิงค่ะ เรียกได้ว่าก็เป็นคุณแม่สุดสตรองนะคะ แล้วก็ให้คำปรึกษาที่ดีค่ะ ก็เอามาฝากกันนะคะ ยังไงนะคะ ก่อนจบคลิปค่ะ อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารใหม่ๆค่ะ แล้วมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้า